วรกันต์รู้ไหมทำอะไรมา
รู้ไหมทำอะไรมา
ไม่รู้ครับ
เอาดีๆ
เอาดีๆ
ไม่รู้ครับ
เอาดีๆ
อ่ะเองไหม
ใช่ครับ
เออ
ยังจะปากแข็งไม่รับอีก
นี่นะหมายศาลที่จ189นะทับ2567ศาลอาญากรุงเทพใต้นะลงวันที่17เดือนธันวานะ2567นะสถานีตำรวจบางรักนะ เราเป็นชายตามภาพวงจรปิดใช่ไหม
ใช่ครับ
เออนั่นแหละ ฮะ ชื่ออะไรชื่อจริงชื่ออะไร
วรกัน
วรกันไปต้องไปอ่ะพี่ ทำที่ไหนนะ
ทำที่พฤกษารามสองครั้งครับ
ทำที่พฤกษาราม2 ครั้ง แล้วรอบสองอ่ะรอบสองไปไง
ก็ไปเหมือนเดิมนะพี่
ไปเหมือนเดิม
แล้วก็เข้าไปแอบ
แล้วเข้าไปแอบได้ไหน
ในซอกผ้า รูปปั้นวัดอะ
ซอกผ้ารูปปั้นวัด
รูปปั้นพระ
แอบจนเขาปิด
ครับ
แล้วก็เลยมาลักแล้วออกไง
ก็ออกทางประตูอะ
ออกจากโบสถ์ไง
ออกทางประตู
แล้วทำไมมาอยู่เนี่ย
กลัว
กลั
โดนจับ
วโดนจับ
แต่ไม่กลัวบาป
เล่นอะไรมั่ง
แค่เนื้อกับแป้ง
ผสมกัน
เพราะว่าผม
แป้งขาวน่ารักเนี่ย
เพื่อไม่ให้โรคหอบมันกำเริบกับโรคลมชักอะพี่
เหรอมันบรรเทาได้ด้วยวะ
แป้งมันจะ ไปบรรเทาโรคลมชักไม่ให้ชักพี่
จริงเหรอ
กับ
แพทย์แนะนำมึงหรือมึงคิดเอง
เนื้อมันไประงับไม่ให้ดูดแป้งถี่พี่ มันเมาเร็ว
จริงเหรอ
ใช่พี่